โอ้ พี่น้อง เฮาลืมอันให้เบิ่ง เฮาก็เผาเม็ดบักม่วงหิมพานต์
โอ้ย ตาย
ฮะ เบิ่งกันนะ บ่ได้บ่
มันต้องบ่ได้บ่นึ่งนะ
เดินไปเยี่ยน
แม่นครับ มันไหม้โพด
พี่น้อง เฮาไปเก็บเม็ดบักม่วงหิมพานต์มา <laughs> เดี๋ยวเอาแก้มือใหม่ แก้มือใหม่ บ่อึด ได้ปะ
มันต้องเพาะนี่นะ จังซี่นะ นะพี่นี่
เออ เออ เอาเข้ากัน นะพี่น้อง ฮ้อนคัก
อาจารย์ว่ามันว่าคักก็ย่างไก่อยู่แล้วอาจารย์นี่
โอ้ ไหม้โพดสิ ไหม้โพด ไหม้โพดพี่น้อง ถ้าเฮาก็เคลียร์ทันนี้บางอัน เอาที่เฮาเคลียร์ทันนะ เนี่ยพี่น้อง นี่เป็นคลิปถ่ายแบบพิเศษเด้อพี่น้อง เฮาตั้งแต่สมัยโบราณเฮาเนี่ย เฮามีเม็ดบักม่วงหิมพานต์เนี่ย เฮาบ่มีเครื่องจักรที่จะมาอันนี้ ผู้ใดเกิดทันนำกันเนี่ยจ้ะ ตอนเฮาน้อยๆเนี่ย อยู่สวนเนี่ย เม็ดม่วงหิมพานต์มันหลาย เฮาก็เลยภูมิปัญญาชาวบ้านเพิ่นพากันเผา
นี่จังซี่มาเว้น
เออ ได้ปะ
โอ้ สบายเลยก็แนวนี้นะ นี่นะ
โอเค ได้ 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 เดี๋ยวสิมาทุบซอย โอ้ พี่น้อง เนี่ย ทุบออกแล้ว พอเกี่ยวเบิ่งกันนะ มีเม็ดบ่ล่ะเย็น
มีอยู่ครับ
ต้องให้มันเย็น ต้องเฮาจังทุบเนาะ
แม่นครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
เนี่ยพี่น้อง
มันจะบ่มุนเลยนะ
ทุบแล้วสิเป็นเม็ดสวยแล้วจ้าเนี่ย
นี่ครับ เนี่ยมันเป็นประมาณนี้
อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ ทุบอยู่ได้เจ้า เนี่ย หนูก็ว่าสิพอดีอยู่ดอก เพราะว่ามันบ่ไหม้ปานใด <laughs> บ่ไหม้ปานใดดอก <laughs> เด้
นี่นะวิน
เออ เนี่ยพี่น้อง เนี่ย นี่บ่ต้องออกจากโรงงานนี่ ออกมาจากต้นแท้ๆแล้วนี่จ้า สดๆเลยเนี่ย เออ โอเค เอากินเลยพ่อใหญ่เจ้า ทุบเลย กินเลย
เนี่ย งวยมาเลยเนี่ย
มาแล้วพ่อใหญ่
แล้วเผามา มันใหม่เลย
มาทุบบักม่วงหิมพานต์ <laughs> มา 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 พอดีเก็บมาแล้ว อยากลองเผากินลองเบิ่งนะพ่อ
มันก็แซ่บอยู่ มัน
มัน นี่พ่อใหญ่เป็นมาซื้อของมา เคลียร์ให้มันเย็นก่อน
นั่น เป็นแบบนี้
เนี่ยพ่อใหญ่มา
แรงยังมาเอา ทัน มาทัน
เออ
เออ เนี่ยเบิ่งเด้อเนี่ย ทุบ มันก็สิมีไหม้แน่แตกแน่แม่นบ่ เออ โอ้ แบบนี้ต้องนั่งล้อมวงทุบ กินใส่ปากเลยพ่อใหญ่
เขาเฮ็ดอยู่โรงงานเขาคือบ่ คืองาม
เพิ่นเอาเครื่องบี้ลงไปแล้วไง่ออกมา หนูเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่มื้อนั้น ที่เพิ่นไปเฮ็ดกันอยู่โรงงานอยู่ข้างๆกันนี่พี่น้อง
นี่เขาเฮ็ดอยู่รอวัดนะ
มีตั้งแต่อันนั้นลงมาเลยติ
เออ
เขาร่อนอยู่ติ
งามงามเด้
เอากินเลยท่าน ทุบกินเลยเด้อ
เขากินเล่นตรงนี้
เป็นไงบอกเขากินเล่น
เขากินเล่นเนี่ย
เขากินเล่น เฮ้ยคุณ
เขาว่าเห็ดปวกออกเลยมาเลาะเบิ่ง
นี่ฮะ เนี่ยก่อน
เขาว่าเห็ดปวกออก
เห็ดปวกอยู่ทางไหน
เห็ดปวกแต่ละบาท
อยู่ดงบ้าน เลาะเบิ่งโน่นนี่บ่มี
อยู่ในสวนเขามีปะ พ่อเขียวลองเบิ่งเด้อ
มีบ่
ในสวนหนูเคยออกอยู่เด้
แน่นบาดบ่นี่เลาะ
เบิ่งเด้อ คันหม่องมันเคยออก
แม่นบ่
มันฮ้อนเนาะพ่อเนาะ
มัน เอ้า ฝนตกค่ำมันก็ออกเด้
มันฮ้อน
พ่อใหญ่ 70% เด้อ ข้าวบ่เหลือมื้อนี้
ฝนบ่
แม่นครับ มื้อนี้ระยะ
นี่ลงเม็ด
ยโสพร้อมเลย
ลงเม็ดสักหน่อยนึงละเนี่ย
ยโสธรว่าซั่น ผมเบิ่งว่าซั่น
ไอ้มันเย็นเดี๋ยวมันก็เคาะออกดอกพ่อเขียว ครับ มันเย็นแล้วเนี่ย เดี๋ยว กินเลย กินเลย บ่ต้องนี่นะ บ่ต้องทุบเพื่อนนู้นนะ กินเลยหั่น
มันขิว มันสิผิดแม่ลูกอ่อนเด้อนี่
ไป ไผเป็นแม่ลูกอ่อนน่ะ
เนี่ยนะ
ผิดแม่ลูกอ่อนเด้อ
แม่นบ่
ผิดอยู่เว้ย อยากเด้อบาด
อ๋อ โอ้ มันเป็นแม่ลูกอ่อนเลย <laughs> แล้วพี่น้องเนี่ย เผาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ บ้านข่อยบ่มีแนวไง บ้านข่อยใช้ไฟเผาเอาพี่น้อง ข่อยอยากกินแหม เนี่ย
โอ้ บางในก็ดีดีนะ
หนูว่ามันสิพอดีล่ะ เพราะว่าบ่ได้เผาอันนี้แฮงหลาย แต่ว่ามันก็สิมีบางอันที่มันถืกไฟใกล้ไฟนะ
น่ะ
กินโลดเจ้า กินโลด เออ ไหม้ก็ซ่างมัน กินไป เนี่ยพี่น้อง เอาค้อนซ้อเลย เอาค้อนทุบเลยเนี่ยจ้ะ <laughs> ใส่มันเลย นี่พี่น้อง
เอ้า ผมไปซื้ออันนั้นมา ตกครับอาจารย์ ตก
ดูแล้วมันครึ้มนะ
ผมดูข่าวเมื่อกี้อาจารย์
เหรอ
ครับ ยโสธร 70% ครับ
โอ้โห
ตกครับ ตก
โอ้ ไหม้ ไหม้อยู่ ไหม้อยู่ เอาไม้แก้มือไหม้มื้ออื่น เนี่ยพี่น้อง ทุบออกมาแล้ว มันสิเป็นประมาณเนี่ย
นั่น
มันสิเป็นเม็ดอันนี้ แต่ว่ามันต้องถ่ามันเย็น มันสิกรอบเนาะ
แม่นครับ
เออ
มันสิเย็น
นี่พี่น้อง กินเลย กินเลย พ่อเขียวกินเลย บ่ต้องทุบอันนี้หรอก กินเลย ใส่ปากเลย โอ้ พี่น้อง เฮาแซ่บเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาจัดการต่อ เดี๋ยวเฮาเอาไม้ไว้นี่ก่อนนะ ไล่ไก่นำ โอเคพี่น้อง ทุบเลยเด้อ มันจะมีบางอันที่ไหม้อะ เพราะบางอันก็โอเค ไปพี่น้อง เฮากินข้าวกันเด้อ เดี๋ยวเฮาจัง <laughs> มาว่ากันในข้าวเผา ข่อยสำเร็จแล้ว เผาเม็ดมะม่วงหิมพานต์
พ่อใหญ่หัวเราะ
กี่ปีไม่รู้อ่ะ ไม่เคยทำเลย ตั้งแต่ 40 กว่าปีอ่ะพ่อเขียว 40 กว่าปีเนี่ย เพิ่งมานี่น่ะ เพราะแต่น้อยๆ ก็ไปมีแต่เอื้อยเผาสู่กิน แม่ยายลี่เผา ตอนเด็กๆ อ่ะ พี่สาวพี่ลี ตอนนี้แกเสียแล้วพี่น้อง แกเผาเมล็ดมะม่วงหิมพานต์สู่เฮากิน ตอนนั้นเป็นเด็กน้อยเฮาก็นั่งเฝ้านำกองไฟนี่แหละค่ะ พี่น้อง บักมี่ด้วยนี่ ตัดมาเมื่อก่อน กำลัง แต่ว่าก็จะสิสุกตอนใดก็กำลังตึงๆ โอเคพี่น้อง มา เฮามากินข้าวนำกัน แซ่บๆ ไหนล่ะ อันไหนของหนู อ๋อ ของเฮาเป็นกะเพราพี่น้อง พ่อใหญ่ผัดซีอิ๊วปะ มีกับข้าวแต่บ่อยากพี่น้อง มันร้อน อากาศมันบ่อันนี้ โอ้ ผัดกะเพรา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน แซ่บบ่พ่อใหญ่มื้อนี้ แซ่บบ่ <laughs> คือส่ายหัว แดดร้อนแฮงเนาะ
ยังไม่ปรุง
อ่ะ โอเคพี่น้อง อ่ะ ทักทายกันส่ำนี้เด้อจ้า เผาเม็ดบักม่วงหิมพานต์พี่น้อง มื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมกันจ้า สวัสดีค่ะ